ก็อต จิรายุเผยเบื่อละครตบตีแย่งชิงอยากเล่นหนังที่มีคุณค่า ทำเอาแฟนละครบ่นคิดถึง เมื่อพระเอกหนุ่มสุดหล่อ ก็อต จิรายุ ตันตระกูล หายหน้าหายตาไปจากจอทีวีพักใหญ่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตชีวิตและเผยถึงเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจรับงาน ก็อตเปิดใจว่า ผมว่ามันหายกันทั้งวงการนะ สำหรับผมไม่กระทบนะ เพราะผมไม่ได้ชอบอยู่แล้ว หลังๆพอเริ่มโตเริ่มอยากเล่นหนังที่มันมีคุณค่าถ้าเป็นตบตีแย่งชิงกันเริ่มเบื่อแค่นั้นแหละ เขากล่าวพร้อมยืนยันว่าตอนนี้จะเน้นรับงานหนังและซีรีส์มากขึ้น นักแสดงหนุ่มให้เหตุผลว่า ละครมันไม่มีคนดูแล้ว ผมไม่เห็นคนเปิดทีวีกันแล้วเดี๋ยวนี้ มันกลายเป็นว่าคนอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์กันหมดแล้ว เมื่อก่อนรับละครเพราะว่าเราอยากเล่นอยากทำงานพอเริ่มโตแล้วเริ่มตั้งคำถามว่าละครที่ออนกันอยู่มันจะมีค่าเพิ่มขึ้นด้วยคอนเทนต์แบบไหนบ้างผมเบื่ออะไรที่มันเก่าๆตบตีแย่งชิงผมเชื่อว่าเราดีขึ้นกว่านั้นได้ การตัดสินใจครั้งนี้ของ ก็อต จิรายุ สะท้อนถึงทัศนคติที่ต้องการพัฒนาวงการบันเทิงไทยและมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่ามากขึ้นตามประสบการณ์ที่เติบโตขึ้น